สวัสดีครับ กลับมาพบ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ขอ I kon E-Saan ผมคนอีสานนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็น ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มาเที่ยว ก็ เป็นจังหวัดที่ เรียกอะไร ไม่ไม่ค่อยมี อะไรให้เห็นมากมายนี่สองทุ่มกว่าสาม เท่าไหร่ละสามทุ่มก็เงียบไปแล้วนะไม่มีว่าจะเดินออกไปทานข้าวทานอะไรก็ไม่มีดีนะที่เอาข้าวติดมาจาก เพียก <laughs> ที่ซื้อบนรถไฟนะครับผมนั่งรถไฟขบวนที่หนึ่งร้อยเก้า จากกรุงเทพมหานครมันจะไปจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผมเห็นเขา อยู่ใน YouTube นะฮะใน YouTube ก็จะมี ที่ผมเปิดผ่านๆเนาะก็จะมีเขาจะ คุยเรื่อง น้ำมันนะน้ำมันที่ ประเทศไทยหรือว่าปตท.จะไม่ขายหรือว่าขายน้ำมันให้เราน้อยลงอันนี้ก็ไม่อยากจะ ผมก็ไม่ ไม่มีความเห็นนะแต่ว่าก็ถ้ามันมีข่าวมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพูดถึง เอ่อ ก็มีที่เขาเอามาเล่ากันนะเรื่องเงิน ของประเทศไทยเรื่องรถไฟลาวจีนรถไฟความเร็วสูงไทย จีนเนี่ย ทำไมไทยถึงไม่ ทำไมไทยถึงไม่กู้เงินจีนนะครับพอดี พอดีจีนอ่ะ เอ่อเขา ไทยเห็นตัวอย่างนะอันนี้ผมก็ผมเคยผมเคยคัดค้านเรื่องนี้นะ การที่จะให้จีนเนี่ยมาบริหารพื้นที่สองข้างทาง ของ รถของข้างทางรถไฟนะ จีนก็ไปฮุบเอา ท่าเรือของศรีลังกามาแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าจีนได้ที่แผ่นดิน ได้พื้นที่ข้างทางรถไฟลาวไปเท่าไหร่นะแต่มันก็ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ทำให้คนไทยเนี่ย เขาก็เกิดความกลัวนะก็ต่อต้าน ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็แน่นอนการการเป็นหนี้มันก็ทำให้ ความรู้สึกภาคภูมิใจมันน้อยลงนะถึงจะได้ของใหญ่ของโตมามันก็ไม่คุ้มกันหรอกนะครับอีกอย่างประเทศไทยก็ ที่เห็นว่า ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครก็อาจจะเป็นเพราะ นิสัยใจคอของคนไทยเป็นแบบนี้นะครับคิดแล้วคิดอีกคิดจน ช้าช่างมันเถอะอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะมีบ้างทะเลาะกันชกต่อยกันเองนะแต่มันก็ไปถึงกับ เวลาถ้า คือถ้ามีเรื่องกับคนอื่นนะถ้ามีเรื่องกับคนอื่นเนี่ยคนไทยจะช่วยกันดีมากนะ มันจะมีบ้างทะเลาะกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะได้ไม่ต้องกู้เงินจีนนะฮะไทยก็คงจะได้เงินจากประเทศจีนเยอะอยู่เพราะว่าเปิด ฟรีวีซ่า ฟรีวีซ่าสำหรับคนจีน คนจีนก็มาเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวไทยเยอะ ก็แปลกนะ อยู่บ้านเขาก็มีที่เที่ยวเยอะหรือว่ามันยังไงเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบเนาะ ความเป็นอยู่อิสระเสรีหรือยังไงนะจริงๆเที่ยวบ้านตัวเองก็ได้ ก็เหมือนคนที่ไทยคนคนไทยที่ชอบไปเที่ยวประเทศลาวผมก็ถาม ก็คิดเอ๊ะบ้านเรามันก็มีเหมือนกันมีตักบาตรทำบุญ มีวัดมีวาเหมือนกันแล้วทำไมพากันไปประเทศอ๋อก็คงจะไปเปิดหูเปิดตานะผมก็มีความคิดจะเคยไปเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็คิดแล้วคิดอีกนะเห็นคลิป ที่เขามาเล่าสู่กันฟัง มันก็มีทุกประเทศแหละครับคนดีคนไม่ดีแต่ถ้าคนไม่ดีแค่คนเดียวทำแล้วถูกเปิดเผยแฉออกมา มันก็ทำให้ภาพพจน์เสื่อมเสียแล้วมันเกิดขึ้นบ่อย แล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นด้วย เออผมก็แปลกนะ ห้ามนอนบ้านเพื่อนห้ามนอนบ้านแฟนอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยมัน ก็คนเพื่อนคุณมาหาแฟนคุณมาหาเนี่ยคุณให้ไปนอนที่อื่นเนี่ยเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเสียหายเป็นเรื่องน่าอายเลยนะครับ อย่างอยู่ประเทศไทยเนี่ย ใครจะเข้ามาบ้านเนี่ยไม่ต้องไปแจ้งไขกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจอะไรไม่มาเกี่ยวนะครับยิ่งยิ่ง ใครมาบ้านเราแล้วเราเราให้นอนบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ ดีมากเป็นเกียรติมากเลยนะเพื่อนยอมนอนบ้านเราเรามีบ้านให้ เรามีบ้านให้เพื่อนนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะสำหรับประเทศไทยนะครับแต่ว่าไม่รู้เออคือ ก็เขาก็อ้างว่าระบบการปกครองมันไม่เหมือนกันนะแต่มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะ ประเทศคอมมิวนิสต์อื่นเขาเป็นหรือเปล่านะครับ ผมผมก็ไม่เคยไปต่างประเทศ ก็มีข่าวว่าเมียนมานะครับเปิดออกกฎใหม่ คนไทยที่จะไปเที่ยวไม่ใช่คนเฉพาะคนไทยนะฮะคนทั่วต่างประเทศที่จะไปเที่ยวเมียนมาจะต้องมีเงิน ดอลลาร์ในกระเป๋าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินบาทก็ ถ้วนๆก็ สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาทมันไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับคนไทยนะ ก็คงจะอดไปเที่ยวกันนะฮะ แล้วก็ แต่กัมพูชาเนี่ยผมเคยจะคิดจะข้ามไปครั้งหนึ่งตอนนั้นไม่ใช่เมื่อใกล้ๆนี่แหละผมเข้าไปเอ้าเข้าไม่ได้แล้วเหรอ ก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไรบอกเมื่อก่อนจะซื้อ บัตร เขาเรียกอะไร border pass เหรอ border pass เข้าไป ห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งจำไม่ได้ตอนนี้ต้องมีพาสปอร์ตผมเองก็ยังไม่ได้เคยทำพาสปอร์ต ไม่ได้มีโอกาสจะไปต่างประเทศ ก็อย่างที่ทำให้การท่องเที่ยวไทยมัน มันไม่เหมือนที่อื่นก็ คือคือมันมีอะไรที่แบบคนไทยสบายๆนะฮะวันนี้ผมก็นั่งรถไฟมาก็เห็น เห็นฝรั่งมังค่า บ้านเราจะเรียกรวมๆฝรั่งมังค่านะครับ เต็มรถไฟเลย ไม่ว่าจะเป็นชั้นสองชั้นสาม เขาไปเชียงใหม่กัน แต่แต่บางคน เขาก็จะแวะที่อยุธยาก่อน ก็โชคดีนะครับที่ที่ประเทศไทยรักษาสิ่งเก่าๆเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยศรีสัชนาลัยอยุธยา เรา คือทำให้มันอยู่นะไม่ได้ไปสร้างอะไรเพิ่มเติมนะมันต้องไม่ต้องไปสร้างอะไรเพิ่มเติมมันก็เลย ฝรั่งเขาคงชอบแบบเนี้ยนะ คราวก่อนผมมาเนี่ยก็เจอชาวออสเตรียครับเขาก็มาเที่ยวอยุธยากัน ถ้าไม่นักท่องเที่ยวมามันก็จะได้เงินแบบแบบเงินจากนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเงินที่ง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรนะ ใครเข้ามาเที่ยวเขาก็ยอมยินดีจ่าย เพราะว่า ลักอีกอย่าง คือ อาจจะมีหลายคนเข้าใจผิดนะผมฟังคลิป ผมดูคลิปวิดีโอของทางฝั่งเพื่อนบ้านนะพูดถึงว่าทำไมประเทศไทย ไม่ยอมรับเงินของเพื่อนบ้านหรือเงินของต่างชาติเงิน สกุลอื่นๆนะมาใช้ในประเทศไทยได้หรือไม่นะครับ กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับเอามาใช้หมดเอามาใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเงินกีบเงินจัดเงินเรียน เงินดอง รูปี เอามาจับจ่ายได้หมดครับแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่รับนะเขาขี้เกียจเอาไปแลกนะครับ คุณก็ ก่อนคุณจะเข้ามาก่อนจะเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยก็ เอาไปแลก ธนาคาร คือที่รับที่รับแลกมันก็จะมีแต่ธนาคารเท่านั้นนะครับเหมือนเขาก็ไม่ได้ห้ามที่จะเปิดร้านรับแลก เงินตรานะครับแต่ว่าเหมือนคนไทยไม่นิยมทำผมก็เห็นอยู่นะมีตามสถานที่ใหญ่ๆอย่างสนามบินอะไรก็มีบริษัทเอกชนเขารับอยู่แต่ส่วนมากแล้ว ก็ต้องต้อง ไม่ใช่ส่วนมากผมน่าจะมีก็เรียกว่าร้านรับแลกเงินน่าจะมีเฉพาะ เมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆนะที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นธนาคารเนี่ยไปแลกได้ทุกทุกสาขาเลยนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับก็รอดูกันต่อไปเรื่องน้ำมันนะครับน้ำมัน ของปตท.ว่าเขาจะขายให้ลาว มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คอยดูติดตามกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพักผ่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ